ผมผ่านมาเยอะ ผมเจ็บมาเยอะครับ แต่ว่าทุกท่านที่อยากจะฟิตและ firm เหมือนผมครับ อย่าลืมครับ LS Plus Max ครับ สุดยอดครับ
สำหรับคุณผู้ชมนะครับที่มีปัญหาทางด้านสุขภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ปวดเมื่อยตามร่างกายนะฮะหรือว่ามีปัญหาอะไรต่างๆนะครับ LS Plus Max นะครับช่วยคุณได้ครับ
ถ้าคุณอยากอายุ 48 แล้วยังดูดีเหมือนผม คุณต้องลอง LS Plus Max อย่าเชื่อผม คุณต้องลองเองครับ
ครับสำหรับพวกที่ชอบออกกำลังหรือเล่นกีฬานะครับผมว่าเป็นยาที่เหมาะมากนะครับสำหรับเรื่องคลายกล้ามเนื้อเรื่องปวดเมื่อยต่างๆ ซึ่งผมเล่นกีฬามาตลอดชีวิตนะรู้สึกว่าพอทานแล้วทำให้ร่างกายมันดีขึ้นนะมันไม่ปวดไม่เมื่อยครับ
ครับสำหรับท่านผู้ชมทางบ้านนะครับ ไม่ต้องรอให้สุขภาพร่างกายคุณเสื่อมนะครับ LS Plus Max ช่วยคุณได้ครับ
LA พักแม็ก สุดยอดเลยรถเพีย
หากคุณมีอาการเหล่านี้สามารถโทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์